สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ อัศวินถือไม้เท้า หกเหรียญ เก้าถ้วย The Hermit ราชินีถือเหรียญ สองดาบ ห้าเหรียญ The Tower เด็กถือดาบ The Chariot ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มีความขยันจนเป็นกิจวัตรประจำวัน มุ่งมั่นอยู่กับตนเอง ทำใจให้ร่มร่ม ไม่รีบไม่เร่ง ค่อยๆทบทวนไป หรือสอบทานไปเรื่อยๆ เพื่อให้เข้าใจในบทเรียน หรือการเรียน หรือการทำงาน อาจจะค้นหาข้อมูล หรือปรึกษาผู้รู้จากโซเชียล หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือปรึกษาผู้ที่เคยมีประสบการณ์ทางแชท การเรียนการศึกษา เจ้าชะตาเป็นคนที่ขยัน เพื่อนน้อย มักชอบศึกษาค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเอง สอบทานไปเรื่อยๆแบบไม่รีบ และชอบศึกษาค้นคว้าโดยทางโซเชียล หรืออะไรที่เป็นสิ่งที่ล้ำสมัยทันสมัย เหมาะกับการเรียนการศึกษาด้านข้อมูล สารสนเทศ ศิลปะ วัฒนธรรม วิชาการ ส่วนสถานศึกษา ค่าเทอมไม่ได้สูง อาจจะช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา หรือช่วยเหลือทุกทาง อาจจะคัดจากคะแนนที่สูง เรียนดีเข้าศึกษาฟรี แลกเปลี่ยนกับการใช้ทุนคืนหลังเรียนจบ เน้นการเรียนการสอนด้านวิชาการ การปรับตัว สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ วรรณกรรมศาสตร์นาฏศิลป์ ดนตรีศาสตร์การละคร เทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ การเงินบัญชี พาณิชยศาสตร์บริหารธุรกิจ การงานอาชีพ เป็นงานที่ต้องมีการค้นคว้า หาแหล่งอ้างอิง หรือต้องปฏิบัติตามคู่มือ หรือเอกสารที่กำหนดไว้ งานส่วนใหญ่จะเป็นงานเดี่ยว ต้องมีการค้นคว้าค่อนข้างเยอะ เพื่อให้งานละเอียดและไม่ลอกเลียนแบบใคร หรือเพื่อให้ได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นงานที่ต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือผลงานให้ทันสมัย การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักแสดงศิลปินนักร้องนักรำ นักฟ้อนนักดนตรีนักเต้น นักนาฏศิลป์นักจินตลีลา พริตตี้ เอ็ม ซี วี เจ ดี เจ นางแบบนายแบบ นักออกแบบ ดีไซเนอร์ช่างตัดเย็บนักวางแผน นักวิชาการนักสังคมสงเคราะห์ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในมูลนิธิ นักการเงินนักการบัญชีนักการธนาคาร การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ รายได้ได้รับตามภาระหน้าที่ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องรายรับ อาจจะฐานะดี หรือมีเงินเก็บอยู่แล้ว แม้ว่าจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วเบิกคืนไม่ได้ หรือต้องไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ก็ควรจะต้องวางแผนการเก็บเงินและวางแผนการใช้จ่ายไว้บ้าง และต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงทางโซเชียลด้วย ส่วนวัยเรียนมักจะติดเกมหรือติดโซเชียล อาจจะใช้จ่ายไปกับการซื้อออปเชิญ หรือสนับสนุนผู้คนในโซเชียล แม้จะไม่ได้มาก แต่ก็ควรจะใช้จ่ายแต่พอสมควร ไปใช้จ่ายในเรื่องที่สนับสนุนด้านการเรียนบ้าง โชคลาภ ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน มีโชคจากการเสี่ยง อาจจะได้โชคจากทางบ้าน หรืออาจจะมีโชคบ่อยๆ แต่ได้แบบน้อยๆ หรือทางบ้านได้โชคบ่อยๆ ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ให้ระวังความเหงา หรืออาการของการซึมเศร้า อาจจะหาทางออกหรือคบเพื่อนผิดทาง หรือถูกหลอกถูกโกงจนทำให้เกิดโรคทางใจและทางกายได้ ควรต้องระมัดระวังตัวในทุกเรื่อง หากเหงาก็หางานอดิเรกทำ หรือไปหาเพื่อนที่น่าจะไว้ใจได้ไปพบประกัน หรืออาจจะไปพบแพทย์ พบนักจิตวิทยา พบนักจิตเวช หรือไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยบำบัดหรือผ่อนคลายด้านจิตใจได้ และควรจะออกกำลังกายแบบนอกบ้านบ้างจะได้เจอสังคมใหม่ๆ อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน ช่วงนี้โสดๆกันไปก่อน เป็นช่วงที่เจ้าชะตาค่อนข้างจะรักสงบ หรือมีโลกส่วนตัวสูง หรือเคยชินกับการทำอะไรคนเดียว คิดคนเดียว อาจจะไม่ค่อยทันเล่ห์เหลี่ยมของผู้คนในสังคม แล้วก็อาจจะเป็นช่วงติดโซเชียล หรือเพลิดเพลินกับการเล่นโซเชียล ก็ยังไม่เจอใครใหม่ๆ ต้องออกไปเจอสังคมใหม่ๆบ้าง จะได้เจอผู้คนหลากหลาย และอาจจะเจอคนที่ถูกใจได้ คนไม่โสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน เป็นคู่รักที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ฐานะก็ไม่ค่อยดี ต้องดูแลครอบครัวของกันและกัน ตั้งตัวได้ยากมาก แล้วก็ไม่ค่อยจะกล้าย้ายถิ่นฐาน ไม่ค่อยจะกล้าทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม ก็พลอยทำให้ทะเลาะกัน อาจจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง หรือปรับกันในเรื่องของการพูดคุย การใช้ชีวิต จะได้ทำให้ความรักราบรื่นมากยิ่งขึ้น และอาจจะต้องวางแผนการหารายได้เพิ่มขึ้น หรือเก็บออมให้มากขึ้น จะได้สร้างฐานะทางครอบครัวได้เร็วขึ้น